ก่อนนะมันจะมีระบบแบบว่า ถ้าเราไม่เหยียบคลัตช์มันสตาร์ทไม่ได้นะครับผม อันนี้คือระบบ ช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับเวลาเราไปติดบนแบบบนเขาเนี่ยเราก็ เราแค่ยกยกคลัตช์ไว้เงี้ย สวัสดีครับผมวัดฟอร์ดนะครับ เราอยู่กันที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับและคันนี้ที่ผมมายืนอยู่เนี่ยเป็นกระบะตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อราคา เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทนะคันนี้ ใส่รถคอกนะครับใส่คอกนะ อันนี้ต้องเดาได้เลยว่าลูกค้าเนี่ยน่าจะเอาไปลุยสวนปาล์มแน่นอนนะครับผมนี่ก็เป็น ชุด รั้วแต่งนะรั้วแต่งของ outlader แบบบอกเลยว่าโคตรเท่นะ ก็เหล็กหนาสามมิลนะครับตัวนี้ก็ยึดกับตัวหมุดเดิมนะครับผมอ่ะขออนุญาตลงก่อนดีกว่า อ่ะเป็นไง คันนี้ ยกขึ้นไปอีกสองนิ้วนะนี่นะครับผม ฝาท้ายคันนี้ไม่ได้ผ่อนแรงนะฮะ <laughs> เราสามารถติดตั้งได้นะนี่เราสามารถเบิก ชุดคิดนะครับผมมาติดตั้งได้ในรุ่นนี้นะครับเดิมๆเนี่ย รุ่นนี้ไม่ได้มีกันชนท้ายมาให้หรอกนะครับผมไม่มีเลยเลยนะกันชนท้ายบันได ไม่มีเลยเลยนะ ล้อเดิมเป็นล้อสิบหกนิ้วเป็นล้อกระทะนะฮะล้อกระทะอันนี้แต่งนะ ถือว่า แต่งเอาเรื่องนะคันนี้นะ โอเคมาดูรายละเอียดกัน ชุดรั้วเนี่ยเป็นของ outlader นะฮะนี่สำหรับตัวหัวเดี่ยวเลยนะครับผมความสูงเนี่ย สูงเท่าหัวผมเลย ประมาณสองเมตรได้นะ อันนี้ก็คือเขายกขึ้นไป ยกขึ้นไปสองนิ้วนะครับผมนี่ เห็นไหม ล้อเป็นล้อสิบแปด Big A นะครับผมยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะครับผมเป็นยางโตโยต้านะมีแอบซิ่งนิดนึงนะครับผมมีแอบซิ่งนะ ตัวนี้ก็บรรทุกน้ำหนักได้หนึ่งตันนะครับผมถ้าอยากได้มากกว่านี้เราสามารถที่จะเสริมแหนบได้นะสำหรับรุ่นนี้นะเสริมแหนบขึ้นไปได้ถึงสามนิ้วนะ ถ้ายังไม่สุดนะวางคานได้นะผมวางคานใหม่เลยก็ เตรียมเงินไว้ประมาณแสนกว่าบาทนะครับผมเปลี่ยนเพลาเปลี่ยนคานเรียบร้อยนะบรรทุกได้ ห้าตันนะผมนะใครอยากไปห้าตันก็ บอกได้ครับผมอ่ะชุดกันชนท้ายโรงงานไม่ได้ให้มานะครับผมรุ่นนี้ไม่ให้มาก็ใส่เป็นของ outlader นะครับผม คุมโทนนะคุมโทน outlader นะฮะนี่ โรบา outlader กันชน outlander นะครับผม บันได outlander นะฮะนี่บันได outlander ล้อ Big A สิบแปด นิ้วนะครับผมตัวนี้สวยงามนะก็ลายเขาคล้ายๆกับ ตัว Fuel Off Road เลยนะฮะตัวนี้นะเท่ไหม เห็นไหมสีแบบเงา milling นะครับผม ด้านหลังเนี่ยเรายกสูงสองนิ้วนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะมีให้จากโรงงานเรียบร้อยนะฮะนี่ <coughs> นี่โหหน้าจอแบบ คือราคา เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทดูออปชันเขาให้นะฮะ หน้าจอนะกราฟิกนะครับผมเนี่ยเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะฮะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับผมสามารถเอา ยู เอส บี เนี่ยมาเล่นเพลงได้เลยนะหรือเปิดเพลงผ่าน JOOX Music หรือว่า YouTube YouTube นะนะครับแต่ว่าเอาภาพออกจอไม่ได้แค่นั้นเองนะครับผมเพราะว่า มันออกมาได้แต่เสียงนะฮะ ตัวมาตรวัดหน้าจอเนี่ยเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมเป็นกราฟิกสวยงามเลยนะแบบนี้นะฮะ นี่ครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับตัววัสดุเป็นไวนิลนะครับผมไฟหน้าอัตโนมัติเนี่ยให้มาจากโรงงานเรียบร้อยนะครับผม เนี่ยเป็นไงออปชั่นเราสุดยอดนะฮะ แต่ว่าตัวนี้ปัดน้ำฝนไม่เป็นออโต้แค่นั้นเองนะฮะก็ถือว่าหล่อแล้วนะ ให้ดู feeling เวลาเราขึ้นไปนั่งครับมันหล่อแค่ไหนนะฮะ ตัวเกียร์ธรรมดานะครับผมเวลาเราสตาร์ทเนี่ย ให้เราเหยียบคลัตช์ก่อนนะมันจะมีระบบแบบว่า ถ้าเราไม่เหยียบคลัตช์มันสตาร์ทไม่ได้นะครับผม มันป้องกันเราแบบว่าบางทีเราใส่คาเกียร์อย่างเงี้ยใช่ไหม เราไปสตาร์ทมันก็พุ่ง มันก็อาจจะพุ่งแบบตกคูนงคูน้ำนะครับผม อ่าอันนี้เราก็ เหยียบคลัตช์นะมันจะมีระบบเขาเรียกอะไรอะ ลูกค้าถามมามันก่อนว่าไอเกียร์ธรรมดามันมีระบบช่วยออกตัวไหม ก็ตัวนี้ก็มีนะถ้า ถ้าในเกียร์ออโต้ก็คือเขาจะค้างเบรกไว้ใช่ไหมค้างเบรกไว้ประมาณสักห้าวินะสมมติเวลาเราสลับขาอย่างเงี้ยเราสลับขาสมมติเราจับ เราแตะเบรกปุ๊บเราจะมาคันคันเร่งเนี่ยตัวเกียร์ออโต้จะมีระบบ เขาเรียก เอช แอล เอ นะครับผมก็เป็นระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะสำหรับเกียร์ออโต้เนี่ยเขาจะค้าง เออใช่ <laughs> อ่าเขาจะค้างเขาจะค้างสมมติเราแตะเบรกใช่ไหม แล้วเราปล่อยปุ๊บมันจะค้างอยู่ห้าวินะครับผมก่อนที่เราจะมาเหยียบคันเร่งแต่ว่าในเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันก็มีนะ มันมีก็คือ บางคนเขาก็พะวงนะเวลาแบบว่าต้องเลี้ยงคลัตช์เลียคลัตช์อะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่ต้องนะครับผม วิธีก็คือ ให้เราปล่อยคลัตช์ไปครึ่งหนึ่งนะครับผมรถมันก็จะเดินหน้าละเนี่ยแค่นี้ อันนี้คือระบบ ช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับเวลาเราไปติดบนแบบบนเขาเนี่ยเราก็ เราแค่ยกยกคลัตช์ไว้เงี้ย แค่นี้นะ แค่นี้เองนะครับผมก็ บางทีลูกค้ากังวล คือบางทีลูกค้าอยากอยากได้แบบเกียร์ออโต้ซึ่งมันไม่ได้เพราะว่า รถมันมีคลัตช์นะรถมันมีคลัตช์แล้วก็มีเกียร์ธรรมดาด้วยนะ จะมาแบบว่าใส่เกียร์ว่างไอ้ใส่เกียร์หนึ่งแล้วแบบว่าปล่อยปล่อยคลัตช์เนี่ยมันมันก็มันก็ดับใช่ไหม อ่าเนี่ยอันนี้ก็จะมีช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะ นะครับ คือ คือเราแค่ยกคลัตช์ประมาณ ครึ่งหนึ่งอ่ะเนี่ยรถมันก็จะไหลเองนะครับผมเนี่ยเป็นระบบออกตัวบนทางลาดชันของเกียร์ ธรรมดานะครับเห็นไหมฮะ นี่ หล่อๆประมาณนี้นะครับผมตัวบันไดข้างนะก็ถูกติดตั้งเรียบร้อยนะ เนี่ย outlander เป็นแบบทรงยาวนะครับผมตัวนี้ก็ ไว้ป้องกันขี้เลนนะเวลามันแบบว่า มันดีดขึ้นมาเนี่ยนะก็กัน ป้องกันสีนะครับผมเวลาแบบมีหินมีอะไรเงี้ยมันก็ตัวนี้ก็จะกันก็เหมือนเป็นการ์ด เป็นการ์ดกันชนอีกประเภทหนึ่งแหละนะครับผมแล้วก็เอาไว้เหยียบขึ้นอ่ะไว้เหยียบขึ้นนั่นแหละก็อีกประโยชน์หนึ่งนะครับผม อ่า ที่เขาทำเป็นตะแกรงก็เพราะว่า เวลาเราล้างอ่ะเราฉีดน้ำน้ำก็ทะลุลงไปเลยนะฮะเนี่ยสำหรับ outlander นะครับผม ช่วงล่างทำอะไรบ้างก็เปลี่ยนปีกนกนะฮะ เปลี่ยนปีกนกเพื่ออะไรก่อนนะครับ เปลี่ยนเพื่อปรับองศาเมื่อเมื่อเรายกขึ้นไปสูงเนี่ย ปีกนกนะครับผมมันจะเขย่งนะครับผมอันนี้เราปรับองศาเรียบร้อยสังเกตว่าตัว อันนี้ ลูกหมากนะครับผมลูกหมากตัวตรงนี้กับด้านนอกด้านในอ่ะด้านในกับด้านนอกเนี่ยมาสังเกตว่ามันจะ ระยะเท่ากันเห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือยกสองนิ้วเรียบร้อยนะ ถ้าเรายก over spec ตัวเนี้ยจะต่ำกว่าข้างในนะครับผมถ้าข้างในสูงกว่าข้างนอกเมื่อไหร่เท่ากับว่าเราเรายกเกินยกสามนะครับผมถามว่ายกได้ไหมได้แต่ แต่มุมมุมมุมอ่าของปีกนกล่างมันไม่ตามนะฮะเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนปีกนกล่างถูกไหม เนี่ยปีกนกล่างนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็คือ เขาเรียกอะไรอะไม้ตีกลอง ไม้ตีกลองนะฮะตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็นตรงนี้มันมาจากแหลกพวงมาลัยนะครับผมนี่ มันก็จะ ค่อนข้างชันแล้วนะถ้าเรายกขึ้นไปสามนิ้วเนี่ยมันจะเฉียงอย่างนี้นะฮะเห็นไหมลักษณะองศาตรงนี้มันจะทิ่มมันจะทิ่มนะครับการ control รถอ่ะมันจะ control ยากนะครับผมเวลามันตกลงตกหลุมนะครับแล้วก็ตัวนี้โช้คอัพเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ support กับการยกสองนิ้วนะครับผมเพราะว่า ตัวโช้คเป็น monotube นะครับผม ซึ่งเป็นแบบว่าเป็นโช้คแบบ low pressure นะฮะตัวภายในเนี่ยมีแก๊สกับน้ำมันผสมกันนะครับผม แล้วก็ตัวแก๊สเนี่ยใส่ที่แรงดันประมาณ แปดสิบ พี เอส ไอ นะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้รับแรงกระแทกไม่ได้รองรับแบบว่าการยกสูงนะครับผมแล้วก็ การที่มันผสมกันมันก็อาจจะเกิดฟองอากาศอะไรพวกนี้นะ เวลา เราขับไกลๆหรือว่าใช้งานหนักเนี่ยมันจะไม่มีเสถียรภาพในการกระเด้งนะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็นโช้คอัพ นะครับเป็น monotube ที่เป็นโช้คที่มันยาวขึ้นนะฮะโช้คยาวขึ้นนะครับผม ตัว monotube ข้อดีก็คือเป็นกระบอกเดี่ยวแล้วก็มันจะระบายความร้อนได้รวดเร็วนะฮะแล้วก็ ภายในจะเป็น โช้คอัพแบบ high pressure นะครับผมเป็นก๊าซไนโตรเจนอัดเข้าไปหนึ่งร้อยยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับผม ถ้าเราเอา monotube เนี่ยไปเอาแก๊สออกเหลือแค่แปดสิบเท่ากับว่ามันก็คือโช้ค twin tube นั่นเองนะ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับผม คันนี้นะครับผมไฟหน้าเดิมๆเนี่ย ค่อนข้าง แบบ ขี้เหร่นะ มันส้มๆนะครับผมไฟส้มๆอันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับคันนี้ใส่ไฟซีนอนนะฮะ มันค่อนข้างแบบ ขมุกขมัวนิดนึงนะตัวไฟเดิมของเนี้ย อ่ะ อ่าอันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนลูกแก้วนะครับผมเป็นโปรเจคเตอร์โปรเจคเตอร์คืออะไรก็จะเป็นเลนส์รวมแสงนะครับผมเหมือนเลนส์ ที่มันรวมแสงสาดไปที่พื้นนะครับ โคตรแสบตาเลย นะ นี่ ไฟ ดี อาร์ แอล จากโรงงานไม่ได้มีให้นะครับผมเราก็ใส่เข้าไปนะฮะ นี่ครับไฟเดิมสีส้มแบบนี้เลยนะครับผมส้มๆแบบนี้นะ ตัวนี้เราเปลี่ยนลูกแก้วใส่เป็นตัวซีนอนนะครับผมก็จะมีกล่อง ballast ในการควบคุมมันนะฮะ อ่า ปิดก่อนนะฮะ ก็จะเป็นแสงสีขาวนะตัวนี้ก็ แสงสีขาวก็ประมาณ ห้าพันห้าร้อย เค ถึง หกพัน เค ได้นะประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าไม่ได้ ผิดกฎหมายเท่าไหร่นะถ้าเป็นแสงแบบฟ้าๆแสงแบบว่าเอ้ยโอ้โห หมื่น เค อะไรมาเนี้ยอย่างนั้นอ่าอย่างนั้นนะ โดนจับอยู่ฮะอันนี้ก็ประมาณแค่ ห้าพันห้าร้อย เค ถึง หกพัน เค เองนะครับผม เนี่ยเมื่อยกสูงแล้วความสูงก็เพิ่มขึ้นนะครับสองนิ้วนะครับผมนี่ฮะ ตัวนี้ก็สามารถติดตั้ง อะไรอะโช้คอัพได้นะโช้คอัพที่มันแบบฝากระโปรงเปิดปุ๊บดีดไปเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันก็ต้องเลือกยี่ห้อหน่อยเพราะว่าบางบางยี่ห้อมันก็แบบ ตึงมือซะเหลือเกินนะเวลาเราเปิดแบบมันมันไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะฮะเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะรุ่นนี้นะครับผม สองจุดศูนย์ หก เกียร์เกียร์หก speed นะครับผมเทอร์โบเดี่ยว กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับผมสี่ร้อยห้านิวตันเมตรเหมือนกันนะฮะ ตัวพัดลมหน้าเครื่องเอาออกนะฮะ ย้ายมาเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับผมแบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่แบบ กึ่ง แบตเตอรี่แห้งนะครับผมก็มันก็จะมีน้ำกลั่นอยู่ในนี้แหละแต่ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแบบ เอ จี เอ็ม นะครับผมที่เหมือนตัวที่ที่เขาใช้ไฟเยอะๆนะฮะ มา ตรงนี้ก็มีอะไรให้ให้ดูแลรักษาบ้างอ่ะตรงนี้ก็เป็นน้ำยาปั่นน้ำฝนนะครับผมใส่น้ำก็ได้หรือว่าใส่พวกสไลด์ครับผม ก็ได้หรือว่าใส่ไฟซ่าก็ได้เพื่อแบบบางทีแบบเราขับรถนะครับมีแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ นะ ก็ปัด ได้ทันทีทันตาเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นน้ำยาคูลแลนต์นะก็เป็นส่วนในส่วนเป็นส่วนที่ล้นออกมาจากตัวหม้อน้ำนะครับผมก็เป็นระบบปิดนะทำให้แบบว่า ไม่เสียน้ำนะครับผมเท่าไหร่นะ นี่ก็เป็น น้ำยาไอ้ไม่ใช่ น้ำมันเบรกและคลัตช์นะครับผมก็ เปลี่ยนตามรอบพวกนี้ของพวกนี้เปลี่ยนตามรอบเลยนะครับผมเทอร์โบอยู่ตรงนี้นะฮะ นะ ก็ตัว alternator หรือว่าตัวไดนาโมนะไดนาโมหรือไดชาร์จนั่นแหละนะครับก็ถูกวางตำแหน่งบนนะครับผมทำให้รถลุยน้ำได้ แปดสิบเซนติเมตรนะครับผม ยกสองนิ้วเพิ่มไปอีกห้าใช่ไหมประมาณห้าเซนเนาะ ก็เป็นแปดห้านะครับผม เนี่ยวิธีปิด อันนี้ก็คือง่ายๆเลย คือฝามันหนักนะเราก็ประมาณฟุตหนึ่งเราก็ทิ้งเลยนะฮะ เนี่ยไม่ต้องแบบว่าไปกดไปอะไรมันนะมันมันไม่ปิดหรอกนะครับผม ตัวกันชนหน้า outlader คุมโทนนะครับผมคุม คุมโทนเลยนะคันนี้ถ้า outlader มีงานที่ไหนเนี่ย ยกไปออกงานได้เลยนะครับผมเพราะว่า เขาใส่ outlader ทั้งคันเลยนะครับผม ตัวกระจังหน้า ปกตินะครับผมปกติไฟเขาจะ เนี่ยมันจะไม่เหมือนชาวบ้านนะสำหรับรุ่นเนี้ย คือรุ่นอื่นอ่ะเขาจะมีไอ้ตรงเนี้ยจะเว้ามาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจะเว้าเห็นไหม แต่เนี้ยดันดันแบบทะลึ่ง เว้าเข้ามาหากระจังเห็นไหม อันนี้ต้องแปลงนิดนึงนะอันนี้ ก็คืออยากหล่อแบบรุ่นพี่ไงก็ต้องแปลงนิดนึงครับต้อง นักรบก็ต้องมีบาดแผลนิดนึงนะครับผมอ่า ถามว่ามีตรงรุ่นไหมตัวนี้ไม่มีนะเท่าที่เห็นนะครับผม ก็มานี้ตัวนี้ใส่การ์ดด้านท้องด้วยนะฮะนี่ ก็ ปกป้องนะครับผมพวกหม้อน้ำอะไรพวกนี้นี่ เดี๋ยวดูก่อนใส่กี่แผ่น ใส่แผ่นเดียวนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ได้สามแผ่นเลยนะปกป้อง ถ้าแถวสองก็จะเป็นพวกแบบพวกเกียร์นะครับเป็นแถวสามก็จะเป็นอ่างเครื่องนะครับผมอ่างน้ำมันนะ ใครที่สนใจรถยนต์เนี่ยแบบนี้นะครับผมหรือว่ารุ่นอื่นก็ได้นะ รุ่นนี้เจ็ดแสนเจ็ดพันบาท ราคานี้ยังไม่รวมแต่งนะฮะนี่ มันเป็นการแต่งเพิ่มนะครับผมเป็นการแต่งเพิ่มเราบริการแต่งนะครับฟรีนะครับ บริการแต่งฟรีแต่คิดตังค์นะฮะ อ่า ถ้าใครสนใจรถยนต์ฟอร์ดก็ทักเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง แปด ห้า สอง หก ไอ ดี ไลน์ แอท watford หนึ่งหกแปด หรือมาดูมาเยี่ยมชมได้ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์วันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ